รับขนมจีนน้ำยาป่าสักถ้วยไหมคะ ถ้าคนไม่มีวีซ่านะ ขนาดเล็กถือวีซ่าท่องเที่ยวนะ เรียกว่ามันแพง แพงมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เล็กก็จะมาทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่านะคะ ขนมจีน คือ อยากกินมากเลยอ่ะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเกาหลีเป็นยังไง เกี่ยวกับสวัสดิการ แล้วก็การไปโรงพยาบาล หรือว่าค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวจะมาคุย กันนะคะในคลิปนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวต้องทำน้ำยาไปด้วย แต่ตอนนี้ก็คือต้มน้ำแล้วก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมแดงเรียบร้อยแล้ว ก็คือรอให้พริกเนี่ย เปื่อยแล้วก็จะทำน้ำยาต่อไปนะคะ ไม่มีปลา ไม่มีปลา ไม่มีไก่ ก็เลยต้องใส่ อย่าบอกป้านะ ใส่อันนี้ใส่ทูน่าว่า แต่ว่าทำนิดเดียวนะคะ ทำพอกินเฉยๆ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนาะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิต ก็คือมันค่อนข้างที่จะ ยากนะคะ มันจะแบบว่าแตกต่างจากบ้านเราเนาะ เขาคุยภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย เราต้องเปลี่ยนตัวเองแบบว่าต้องคุยเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมด Speak English ก็ไม่ได้ เพราะว่า ส่วนมากแล้วนะคะ คนที่แบบว่าเขาอายุแบบกลางๆ หรือว่าอายุเยอะแล้วเนี่ย เขาก็พูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้นะคะ คนเกาหลี ขยันเรียน ขยันเรียนรู้ ขยันจำศัพท์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ตั้งแต่การต้องออกไปซื้อของกินเอง ต้องออกไปมาร์ทเอง เพราะว่าเวลาโอป้าไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มีเวลาที่จะมา take care เราตลอดเวลา เล็กเนี่ยยังไม่ได้ฝากท้องเลย แต่ว่ายื่นวีซ่าไปแล้ว ยื่นวีซ่าไปแล้วก็คือวีซ่า F6 หรือว่าวีซ่าแต่งงานเนี่ย ยังอยู่ในช่วงของการรอวีซ่านะคะ ถ้าเกิด วีซ่าออกมาแล้วให้เล็กเนี่ยจะ พาเล็กเนี่ยไปฝากท้องที่กุนซานหรือว่าที่บ้านของพ่อปู่แม่ย่า เพราะว่า ตอนคลอดนะคะ ตอนคลอดหรือตอนใกล้คลอดเนี่ย พ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยจะเป็นห่วงเรื่องนี้มาก ก็คือ กลัวว่าถ้าเล็กปวดท้องและเจ็บท้องจะคลอดเนี่ยจะไม่มีคนดูเพราะว่าเล็กอยู่บ้านคนเดียวถูกไหมคะอยู่บ้านคนเดียว หลังคลอดจะไม่มีคนดูแล กลัวว่าอยู่บ้านคนเดียวแล้วจะต้องเข้าห้องน้ำยังไง ลูกจะกินนมจะนอนตอนไหนจะมีเวลาพักผ่อนไหม อันนี้คือเป็นสิ่งที่แม่ย่าเนี่ยกังวลแล้วก็เป็นห่วงมากๆ ก็คือมาขอร้องเล็กกับโอป้านะคะ ว่าให้ไปอยู่ที่นู่นเถอะให้แบบว่าให้เล็กอะไปพักฟื้นที่นู่น เดี๋ยวแม่จะดูให้เอง จะดูแลให้เอง เล็กอะจะได้นอนพักลูกอะอย่างหลานอย่างเงี้ยจะดูให้แบบว่าจะ ป้อนนมแทนอะไรก็คือ เป็นความหวังดีเป็นความเป็นห่วงของแม่ย่านั่นแหละ ก็คือโอเคโอป้าก็คือเข้าใจในจุดนี้ เพราะว่านางก็ทำงานนะเพราะว่านางก็ไม่รู้ว่านางจะลางานได้กี่วันนะคะ ก็เลยยัง ดูแลเราไม่ได้เต็มที่ก็เลยโอเค ไปอยู่ที่นู่นสักเดือนนึงอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเรื่องการไปโรงพยาบาลใช่ไหม ถ้าเกิดให้พูดนะคะ ในกรณีการไปโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าคนไม่มีวีซ่านะขนาดเล็กถือวีซ่าท่องเที่ยวนะเรียกว่ามันแพงแพงมาก ตอนแรกอะ จะไปซาวดูเพศลูกใช่ไหม เพราะว่านี่ก็ถึงเวลาที่เราอยากรู้เพศลูกแล้วมันก็5 เดือนกว่าแล้วตอนนั้นที่บินมาเกาหลีแรกเลยนะคะ ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ลูกไม่ให้ดู ลูกไม่ให้ดูเพศ หันหลังให้คุณหมอ นั่งแล้วก็หันหลังแบบว่า ลูกจะอยู่ เบบีจะอยู่ประมาณฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แล้วนางก็จะนั่งต่ำๆแล้วนางก็หันหลังให้คุณหมอไง ก็ไม่เห็น ก็คือ ค่าโรงพยาบาลแต่ละครั้งที่ไปอ่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4-5,000 บาทได้นะคะ 4-5,000 บาทนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ ยาก็ไม่ได้นะคะ ยาก็ไม่ได้ แล้วไปอีกรอบหนึ่งก็คือไป2 รอบ ก็คือเสียฟรีหมดเลย เพราะว่าเขาไม่ยอมให้ดู เบบีอะไม่ยอมให้ดู ไม่ยอมให้ดูเพศ โอเค ก็เลยถามโอป้าว่าถ้าเกิดเรามีวีซ่าแล้วเนี่ย เราจะเสียเงินเยอะขนาดนี้ไหม โอป้าก็เลยว่า ไม่เลย ไม่เลยเลกี้ ถ้าเกิดเธอมีวีซ่าทุกอย่างจะแบบ easy มาก จะแบบง่ายมาก แล้วก็จะถูกลงกว่านี้ค่ะ นึกออกไหมโอป้าก็เลยตัดสินใจว่าโอป้าเนี่ยรอวีซ่าออกดีกว่า แล้วเราค่อยไปอีกทีหนึ่งดีกว่า ส่วน พวกยาบำรุงครรภ์อย่างเงี้ย โอป้าก็ไป search ดู แล้วก็สั่งซื้อมาให้กินเอง เดี๋ยวเลยเอามาให้ดูนะ แป๊บนึง อ่ะ โอเค ได้มาละ ไปหยิบมาเมื่อกี้ เป็นโอเมก้า3นะคะ โอเมก้า3 แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร วิตามิน นะคะ แบรนด์จะเป็นอย่างนี้ ออกสื่อได้ไหม เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เขาอยู่เกาหลี แล้วเขามีลูกเหมือนกัน แต่ว่าที่ไทยอ่ะ มันของเราอ่ะจะได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม เล็กอ่ะจะได้แค่อย่างเดียวตอนที่เล็กไปโรงพยาบาลที่บ้านนะ โรงพยาบาลใกล้บ้านนะ ก็เป็นแบบ เม็ดที่สีแดงๆอ่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเลือดอ่ะ <laughs> กินแล้วมันจะแบบว่าคาวอ่ะ เป็นไหม มีใครเป็นไหม พอกิน ไปแล้วมันจะอ้วกอ่ะ ตอนแรกๆอ่ะที่กินอ่ะ รู้สึกเหมือนจะอ้วกเลยนะ ก็เลยตกลงกัน แล้วก็เลยไม่ไปอีกเลย นางก็ซื้อยาซื้อวิตามินอะไรมาให้กิน แล้วก็ถ้าวีซ่าออกมาแล้วก็คือ ไปที่กุนซาน อะไรที่เราชอบอ่ะ แม่ย่าจะชอบทำให้กิน นึกออกไหม พ่อปู่ก็จะแบบว่า โอ๊ยตามใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะชวนให้พาไปร้านไทย ให้พาไปร้านอาหารไทยดีกว่า ปู่กับย่าเล็กอะ spoil อะ แค่เล็กไม่เท่าไหร่นะ spoil หลาน ขนาดหลานยังไม่คลอดนะคะ ปู่กับย่าเตรียมไว้หมดแล้ว ทั้งรถเข็นเอ่ย อ่างอาบน้ำเอ่ย เปไฟฟ้าเอ่ย ชุดขวดนม ที่ให้นมแบบว่าเอามาลองให้นมอะไรเงี้ย คือมีครบหมดแล้ว เนี่ยถ้าไปฝากครรภ์แล้วไปซาวดูเพศ แล้วรู้แล้วว่าหลานเพศอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อของกัน จ้ะ เดี๋ยวมาทำน้ำยาขนมจีนต่อทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำ เส้นขนมจีนนะคะ ต้มเส้นขนมจีน จ้ามาก สุด สุดสุด เส้นขนมจีนเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหม โอเค ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ รับขนมจีนน้ำยาป่าสักถ้วยไหมคะ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อือหือ อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยอ่ะ ชอบกินเครื่องแบบนี้นะคะทุกคน โอเค ไปทำกินกันเลย เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยว ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ไว้ เนาะ เดี๋ยวเล็กจะตอบ หรือจะมาทำเป็นคลิปให้ก็ได้ อย่างแนะนำเมนูอาหารมาด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย